เวียร์ วิกกี้ และน้องวิริน แววซุปตามาแล้ว เวียร์ วิกกี้ จับน้องวิรินถ่ายแบบ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆเลยทีเดียว สำหรับครอบครัวของพระเอกหนุ่มคนดังเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศและภรรยาคนสวยอย่างวิกกี้พิมลยาคณารศ เรียกได้ว่าเตรียมโปรเจกต์ใหญ่ ถ่ายรูปลูกสาวน้องวิริน ที่เพิ่งคลอดและขณะนี้มีอายุเดือนเศษ เก็บไว้เป็นที่ระลึกสำหรับครอบครัวของคุณพ่อมือใหม่ พระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศและคุณแม่คนสวยวิกกี้พิมลยาคณารศซึ่งล่าสุดคุณแม่วิกกี้ได้ออกมาโพสต์คลิปเบื้องหลังจัดเต็มลูกสาวเป็นนางแบบในธีมเงือกสาวตัวน้อยสุดน่ารัก โดยมี prop มุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งที่เห็นแล้วต้องร้องว้าวไปกับความน่าเอ็นดูระมุนตาระมุนใจสุดๆ งานนี้คุณแม่อวดคลิปเบาๆ พอหอมปากหอมคอ พร้อมมีแคปชั่นว่าเบื้องหลังการถ่ายแบบ The Little Mermaid โดยนางแบบ วีริน เป็น mermaid น้อยที่นอนอย่างเดียวเลยจ้า นางแบบให้ความร่วมมือดีมาก โดยมีป๊าป๊าและมามีคอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆ ช่วงนี้รับหน้าที่เลี้ยงลูกสาวไปเต็มๆ สำหรับคุณพ่อป้ายแดงเวียร์ ศุกลวัฒน์ เพราะว่าภรรยาสุดที่รักวิกกี้พิมลยาต้องใช้เวลาหลายวันอยู่ไฟหลังคลอด งานนี้ก็เลยได้เห็นภาพพ่อลูกเวียร์กับน้องวีริน ตัวติดกันตลอด อย่างล่าสุดเวียร์ได้โพสต์ภาพในวันที่หกที่วิกกี้อยู่ไฟเป็นวันสุดท้าย และคุณพ่อที่บอกว่าตอนนี้เริ่มอยู่ตัวแล้ว และยังขอประกาศว่าเป็นคุณพ่อมือใหม่หัดดุกับแคปชั่นว่า Day หก วิกกี้อยู่ไฟวันสุดท้าย ส่วนผมเริ่มอยู่ตัวและหนุ่มๆจะมาจีบ